สวัสดีครับทุกคนแซมนะครับแต่คัดใหญ่อย่างเราวันนี้ก็ได้มาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้พามาเที่ยวร้านดังประจำอุบลราชธานีกันนะครับ ก็คือร้านปากหม้อโรบอทนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็คือเราไม่ได้ มีการ speed วิดีโอนะครับ ก็คือว่าเขาทำพึบพับพึบพับรวดเร็วมากเลยนะครับ ขนมปากหม้อที่นี้เขาก็จะมีสามแบบด้วยกัน ก็คือมีเป็นแบบนิ่มแบบกรอบแล้วก็แบบห่อไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีขนมอื่นๆด้วยอย่างเช่นขนมเหนียวอะไรพวกนี้ครับ ก็คือว่าร่อยดีเราก็ชอบ อ่า ลองแลลีลาการเสิร์ฟการยกถุงของพี่กันนะครับ รวดเร็วอย่างแรง ที่ร้านนะครับเขาก็มีน้ำดื่มปากหม้อโรบอทกันนะครับ อันนี้นมเหนียวนะครับ ก็คือโรยหัวหอมเจียวนี่ก็กินกับหมูกรอบนี่ก็ราดน้ำจิ้มอร่อยร่อย อ่านี่แวกให้แลกกันนะครับกันด้านหน้ามาฟังลองฟังเสียงกันเลย
โอ้โห เสียงกรอบ
กรอบไม่กรอบลองแลกกัน
โอ้ไส้เยอะมาก
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับงับ